สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับเข้าในส่วนของบัญชี True Money Wallet นะครับจำนวนการถอนนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทจุดสองแปดสตางค์นะครับเป็นการเล่นเกมจับรูปภาพนะครับผมได้รับเงินเข้า True Money Wallet ด้วยนั่นเองนะครับขั้นตอนการเล่นการถอนเงินเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปนี้เลยใครสนใจการทำนะครับดูได้ในคลิปเลยว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนลนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการเล่นเกมทำเงิน True Money Wallet นะครับเดี๋ยวจะทำการถอนให้ดูในคลิปนี้ด้วยนะครับใครที่อยากมีรายได้จากการเล่นเกมฟรีบนมือถือนะครับเล่นง่ายๆได้เงินเข้า Wallet ด้วยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเล่นการทำเงินในคลิปนี้กันเลยก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะส่วนคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็ให้เราดูที่ด้านซ้ายในคลิปจะมีรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับตามชื่อได้เลยนะใครต้องการดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นมีคลิปสอนให้ด้านล่างสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับในส่วนของเมนูเนี่ยเป็นภาษาไทยทั้งหมดในการเล่นแต่ละเมนูเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนทีละเมนูเลยนะครับเริ่มจากด้านบนนะครับตรงนี้นะครับจะมีคะแนนนะครับแล้วก็หัวใจแล้วก็เพชรเนาะในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินกดเข้าไปได้เลยนะการถอนเงิน True Money Wallet นะครับเริ่มต้นการถอนนะครับก็ให้เราดูยอดเงินตรงนี้นะครับจากคะแนนที่เรามีมันจะคำนวณเป็นเงินบาทให้เราดูว่าการถอนเงินเนี่ยจะถอนได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็การถอนขั้นต่ำนะครับจะเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับในการถอนเงินขั้นต่ำนะมียอดเงินครบ สิบ บาท แล้วก็กดถอนเงิน True Money Wallet ได้เลยนะครับวิธีการถอน True Money Wallet ตรงนี้เขามีบอกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยถอนเลยเนี่ยก็ให้เรากรอกข้อมูลหรือว่าเบอร์ Wallet ลงในช่องนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเราเคยถอนแล้วเนี่ยเราก็กดถอนได้เลยนะเพราะว่าเบอร์ Wallet เนี่ยเราได้ทำการกรอกไว้อยู่แล้วนะครับผมได้ทำการถอนไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทจุดสองแปดสตางค์นะครับเงินจะเข้าภายในสี่อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่ใช่สี่สิบแปดเนาะโอเคนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีประวัติอัญมณีนะครับแล้วก็ประวัติการถอนเงินนะครับกดเข้ามาเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็นะครับรอตรงนี้นะครับกดเข้าไปรอดำเนินการมันก็จะแจ้งเวลาที่เราทำการถอนแล้วก็อยู่ระหว่างการประมวลผลนะครับจากนั้นนะครับรอการชำระเงินที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับจริงๆเนี่ยการถอนเงินเนี่ยพอเรากดถอนปุ๊บเงินก็จะเข้าที่ wallet ทันทีนะตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เรากดถอนไปเมื่อกี้นะครับหนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสองบาทจุดสองแปดสตางค์นะครับก็เข้าทันทีนะครับสำหรับ True Money Wallet อันนี้คือขั้นตอนการถอนนะอ่าโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยละสำหรับการถอนเงินถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันที ในส่วนของตัวหัวใจเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนะครับแล้วก็ดูได้ว่ามันเล่นได้เท่าไหร่นะครับสิบครั้งต่อหนึ่งวันนะเราสามารถเล่นไปเรื่อยๆแล้วพอหมดหัวใจเนี่ยมันก็จะรีเซ็ตใหม่ได้นะครับจำนวนเพชรนะครับผมตัวนี้จะเป็นร้านค้าเพชรนะตัวเพชรเนี่ยสามารถเอามาซื้อในส่วนของไอเทมในการเล่นได้ก็จะมีการในส่วนของเวลานะครับทำให้เวลาเนี่ยมันช้าลงนะครับหรือว่าเพิ่มเวลามีการเฉลยนะครับเป็นรูปหลอดไฟนะครับเป็นการใช้ไม้กวาดนะครับในการปัดนะครับเพื่อที่จะให้มันผ่านด่านและก็มีการซื้อหัวใจในการเล่นเพิ่มเติมนะครับสามขีดนะครับที่อยู่ด้านขวามือบนสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูของเราในการออกจากระบบนะเรามาดูในส่วนของการท้าทายนะครับในการเล่นนะครับกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยก็เขาบอกว่าระดับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับจำภาพนี้ไว้นะฮะแล้วก็กดฉันพร้อมแล้วด้านล่างนะครับโดยมีเวลาเพียงแค่สิบวินาทีให้เราจำรูปภาพนี้แล้วก็รูปภาพต่อไปนะกดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ดูรูปภาพด้วยว่ามันรูปไหนนะครับบางอันเนี่ยมันก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับก็ให้เราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมสิบเจ็ดคะแนนสามารถกดเคมคูณสิบได้นะครับการเคมคูณสิบเนี่ยมันจะได้ในส่วนของการดูคลิปวิดีโอเพิ่มนะครับแล้วก็กดรับได้นะครับประมาณนี้ในการเล่นก็เล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับกดเข้าไปเล่นต่อได้นะกดดูรูปนะครับกดฉันพอแล้วนะครับแล้วก็ดูว่ารูปไหนเนี่ยมันอยู่ในรูปถัดไปด้วยนะครับประมาณสามรอบนะเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือขั้นตอนวิธีการเล่นทั้งหมดนะครับอันแรกเลยนะครับตรงท้าทายนะต่อมาเรามาดูที่คะแนนของฉันนะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยในการจัดอันดับนะถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆหรือว่าเราเล่นทุกวันเนี่ยถ้าเราติดอันดับเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลด้วยนะครับแปดสิบ สี่สิบ ยี่สิบหกบาทเรียงลงไปตามลำดับได้เลยก็แนะนำให้เราเล่นให้ติดอันดับนะครับต่อมานะครับฟรีนะครับตรงรูปจอยเกมนะครับตรงฟรีตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกมนะครับให้เราเลือกดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มนะแล้วก็สามารถเลือกติดตั้งได้นะครับต่อมาการชวนเพื่อนนะครับสำหรับการชวนเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ในส่วนของการเชิญเพื่อนถอนเงินได้เหมือนกันกดเชิญทันทีได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับทำการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยในการสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับรับหนึ่งร้อยเหรียญทองก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยได้รับคะแนนนะครับหนึ่งคะแนนจากการเล่นเกมหรือการทำภารกิจต่างๆนะครับและก็รับคะแนนเหรียญทองได้ไม่จำกัดนะครับก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนั่นเองนะครับก็สามารถไปแนะนำต่อได้เลยนะครับต่อมานะครับการฝึกฝนนะครับฝึกฝนเนี่ยจะมีง่ายยากและก็ปกตินะครับตามระดับเลเวลเนาะอันง่ายเนี่ยก็กดเข้าไปเล่นได้นะครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับแล้วก็กดเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับภาพต่อไปคืออะไรนะครับแล้วก็กดดูได้นะซึ่งรูปภาพเนี่ยมันก็จะมีรูปภาพที่คล้ายๆกันนะครับก็แนะนำให้เราดูให้ตรงแล้วก็ พยายามจำให้ได้นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของการติดตามต่อไปอันนี้ยังไม่มีนะครับยังกดไม่ได้เนาะการเล่นทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับรวมไปถึงการถอนเงินถอนปุ๊บเงินก็เข้า True Money Wallet ทันทีนะเรามาเช็คที่ประวัติการถอนอีกรอบได้นะครับตรงนี้เนี่ยสถานะมันก็จะขึ้นคำว่าได้รับการแก้ไขแล้วนะเพราะว่ายอดเงินที่เราทำการถอนไปเนี่ยก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับการจ่ายเงินเสร็จสมบูรณ์นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานของแอปนี้เล่นง่ายถอนเงินเร็วนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับสำหรับตัวแอปเนี่ยจะดาวน์โหลดได้ฟรีบนมือถือ Android เท่านั้นนะครับที่ตัว Google Play Store ใครที่เคยดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ยก็ยังเล่นได้เหมือนเดิมนะส่วนคนที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดก็ให้เราดูที่ด้านซ้ายในคลิปจะมีรูปและก็ชื่อขึ้นไว้ให้นะครับสามารถค้นหาติดตั้งดาวน์โหลดลงในเครื่องได้เลยสำหรับตัวแอปที่ใช้ในการเล่นทำเงินนะครับผมก็เป็นแอปนี้เลยนะครับตามชื่อได้เลยนะใครต้องการดาวน์โหลดนะครับลิงก์ดาวน์โหลดเนี่ยผมจะปักหมุดไว้ให้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะครับสามารถกดลิงก์ดาวน์โหลดติดตั้งลงในเครื่องได้เลยดาวน์โหลดได้ฟรีไม่มีค่าดาวน์โหลดไม่มีค่าสมัครใดๆทั้งสิ้นนะครับขั้นตอนวิธีการสมัครนะครับถ้าเราสมัครไม่เป็นมีคลิปสอนให้ด้านล่างสามารถกดเข้าไปดูได้นะว่าสมัครแบบไหนอย่างไรใช้งานอย่างไรได้ตั้งแต่คลิปที่หนึ่งเลยนะครับพอเราสมัครเสร็จนะครับเปิดแอปขึ้นมานะครับในส่วนของเมนูเนี่ยเป็นภาษาไทยทั้งหมดในการเล่นแต่ละเมนูเนี่ยเดี๋ยวผมจะสอนทีละเมนูเลยนะครับเริ่มจากด้านบนนะครับตรงนี้นะครับจะมีคะแนนนะครับแล้วก็หัวใจแล้วก็เพชรเนาะในส่วนของคะแนนเหรียญทองนะครับก็จะเป็นในส่วนของการถอนเงินกดเข้าไปได้เลยนะการถอนเงิน True Money Wallet นะครับเริ่มต้นการถอนนะครับก็ให้เราดูยอดเงินตรงนี้นะครับจากคะแนนที่เรามีมันจะคำนวณเป็นเงินบาทให้เราดูว่าการถอนเงินเนี่ยจะถอนได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็การถอนขั้นต่ำนะครับจะเริ่มต้นที่ สิบ บาทเท่านั้นนะครับในการถอนเงินขั้นต่ำนะมียอดเงินครบ สิบ บาท แล้วก็กดถอนเงิน True Money Wallet ได้เลยนะครับวิธีการถอน True Money Wallet ตรงนี้เขามีบอกนะครับกดเข้าไปดูได้เลยสำหรับคนที่ยังไม่เคยถอนเลยเนี่ยก็ให้เรากรอกข้อมูลหรือว่าเบอร์ Wallet ลงในช่องนี้ก่อนนะครับแต่ถ้าเราเคยถอนแล้วเนี่ยเราก็กดถอนได้เลยนะเพราะว่าเบอร์ Wallet เนี่ยเราได้ทำการกรอกไว้อยู่แล้วนะครับผมได้ทำการถอนไปอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทจุดสองแปดสตางค์นะครับเงินจะเข้าภายในสี่อ่ายี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับไม่ใช่สี่สิบแปดเนาะโอเคนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับมันจะมีประวัติอัญมณีนะครับแล้วก็ประวัติการถอนเงินนะครับกดเข้ามาเลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยก็นะครับรอตรงนี้นะครับกดเข้าไปรอดำเนินการมันก็จะแจ้งเวลาที่เราทำการถอนแล้วก็อยู่ระหว่างการประมวลผลนะครับจากนั้นนะครับรอการชำระเงินที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับจริงๆเนี่ยการถอนเงินเนี่ยพอเรากดถอนปุ๊บเงินก็จะเข้าที่ wallet ทันทีนะตรงนี้เนี่ยก็เป็นยอดเงินที่เรากดถอนไปเมื่อกี้นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองบาทจุดสองแปดสตางค์นะครับก็เข้าทันทีนะครับสำหรับ True Money Wallet อันนี้คือขั้นตอนการถอนนะอ่าโอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยละสำหรับการถอนเงินถอนปุ๊บเงินก็เข้าทันทีในส่วนของตัวหัวใจเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการเอาไว้ใช้ในการเล่นเกมนะครับแล้วก็ดูได้ว่ามันเล่นได้เท่าไหร่นะครับสิบครั้งต่อหนึ่งวันนะเราสามารถเล่นไปเรื่อยๆแล้วพอหมดหัวใจเนี่ยมันก็จะรีเซ็ตใหม่ได้นะครับจำนวนเพชรนะครับผมตัวนี้จะเป็นร้านค้าเพชรนะตัวเพชรเนี่ยสามารถเอามาซื้อในส่วนของไอเทมในการเล่นได้ก็จะมีการ ในส่วนของเวลานะครับทำให้เวลาเนี่ยมันช้าลงนะครับหรือว่าเพิ่มเวลามีการเฉลยนะครับเป็นรูปหลอดไฟนะครับเป็นการใช้ไม้กวาดนะครับในการปัดนะครับเพื่อที่จะให้มันผ่านด่านและก็มีการซื้อหัวใจในการเล่นเพิ่มเติมนะครับสามขีดนะครับที่อยู่ด้านขวามือบนสุดเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหน้าเมนูของเราในการออกจากระบบนะเรามาดูในส่วนของการท้าทายนะครับในการเล่นนะครับกดเข้าไปเลยตรงนี้เนี่ยก็เขาบอกว่าระดับหนึ่งถึงหนึ่งร้อยนะครับจำภาพนี้ไว้นะฮะแล้วก็กดฉันพร้อมแล้วด้านล่างนะครับโดยมีเวลาเพียงแค่สิบวินาทีให้เราจำรูปภาพนี้แล้วก็รูปภาพต่อไปนะกดเข้าไปนะครับแล้วเราก็ดูรูปภาพด้วยว่ามันรูปไหนนะครับบางอันเนี่ยมันก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับก็ให้เราเล่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมสิบเจ็ดคะแนนสามารถกดเคมคูณสิบได้นะครับการเคมคูณสิบเนี่ยมันจะได้ในส่วนของการดูคลิปวิดีโอเพิ่มนะครับแล้วก็กดรับได้นะครับประมาณนี้ในการเล่นก็เล่นง่ายๆแค่นี้เลยนะครับกดเข้าไปเล่นต่อได้นะกดดูรูปนะครับกดฉันพอแล้วนะครับแล้วก็ดูว่ารูปไหนเนี่ยมันอยู่ในรูปถัดไปด้วยนะครับประมาณสามรอบนะเสร็จเรียบร้อยอันนี้คือขั้นตอนวิธีการเล่นทั้งหมดนะครับอันแรกเลยนะครับตรงท้าทายนะต่อมาเรามาดูที่คะแนนของฉันนะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยในการจัดอันดับนะถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆหรือว่าเราเล่นทุกวันเนี่ยถ้าเราติดอันดับเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลด้วยนะครับแปดสิบ สี่สิบ ยี่สิบหกบาทเรียงลงไปตามลำดับได้เลยก็แนะนำให้เราเล่นให้ติดอันดับนะครับต่อมานะครับฟรีนะครับตรงรูปจอยเกมนะครับตรงฟรีตรงนี้เนี่ยจะเป็นเกมนะครับให้เราเลือกดาวน์โหลดหรือว่าติดตั้งลงในเครื่องเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนเหรียญทองเพิ่มนะแล้วก็สามารถเลือกติดตั้งได้นะครับต่อมาการชวนเพื่อนนะครับสำหรับการชวนเพื่อนตรงนี้เนี่ยเราจะทำหรือว่าไม่ทำก็ได้ในส่วนของการเชิญเพื่อนถอนเงินได้เหมือนกันกดเชิญทันทีได้เลยนะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้เราแชร์ไปยังช่องทางออนไลน์ต่างๆของเราได้ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter ไลน์ YouTube TikTok นะครับทำการโปรโมทแนะนำต่อได้เลยในการสร้างรายได้จากการเชิญเพื่อนนะครับรับหนึ่งร้อยเหรียญทองก็ต่อเมื่อเพื่อนที่เราแนะนำไปเนี่ยได้รับคะแนนนะครับหนึ่งคะแนนจากการเล่นเกมหรือการทำภารกิจต่างๆนะครับและก็รับคะแนนเหรียญทองได้ไม่จำกัดนะครับก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ของเพื่อนทั้งหมดนั่นเองนะครับก็สามารถไปแนะนำต่อได้เลยนะครับต่อมานะครับการฝึกฝนนะครับฝึกฝนเนี่ยจะมีง่ายยากและก็ปกตินะครับตามระดับเลเวลเนาะอันง่ายเนี่ยก็กดเข้าไปเล่นได้นะครับแล้วก็ดูตรงนี้นะครับแล้วก็กดเล่นเหมือนเดิมเลยนะครับภาพต่อไปคืออะไรนะครับแล้วก็กดดูได้นะซึ่งรูปภาพเนี่ยมันก็จะมีรูปภาพที่คล้ายๆกันนะครับก็แนะนำให้เราดูให้ตรงแล้วก็พยายามจำให้ได้นะครับเพราะว่ามันจะเริ่มยากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผมในส่วนของการติดตามต่อไปอันนี้ยังไม่มีนะครับยังกดไม่ได้เนาะการเล่นทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับรวมไปถึงการถอนเงินถอนปุ๊บเงินก็เข้า True Money Wallet ทันทีนะเรามาเช็คที่ประวัติการถอนอีกรอบได้นะครับตรงนี้เนี่ยสถานะมันก็จะขึ้นคำว่าได้รับการแก้ไขแล้วนะเพราะว่ายอดเงินที่เราทำการถอนไปเนี่ยก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับการจ่ายเงินเสร็จสมบูรณ์นะครับประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานของแอปนี้เล่นง่ายถอนเงินเร็วนะครับใครสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูเล่นฟรีได้เงินจริงฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ